สวัสดีครับผม PKNook นะฮะคลิปนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์ ผมอยู่ที่นี่ครบหนึ่งปีแล้วนะ ใครที่ติดตามผมอยู่จะรู้ว่าผมมาทำงานที่นี่นะฮะ ก็มาแชร์กันหนึ่งปีแล้วมีอะไรคืบหน้ากับชีวิตผมบ้าง อันนี้ผม ที่แน่ๆเนี่ยน้ำหนักขึ้นเกือบห้ากิโลนะ มาอยู่ได้แป๊บเดียวน้ำหนักขึ้นมากเลยไม่รู้เพราะอะไรก็เดินเยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ตอนตอนนี้ผมอยู่ออสโลนะฮะเดี๋ยวก็เดินไปคุยไปนะฮะ ก็อธิบายไปเรื่อยๆดูเมืองออสโลด้วยโอเคฮะติดตามก็ได้ที่คลิปนะฮะ คลิปนี้ไม่เน้นพูดนะฮะ เน้นให้ดูวิวเล่นๆเฉยๆผมเออว่าผมมาเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็ กำลังจะกลับพอดี ก็แวะทางเนี่ย ไปเรื่อยๆ ถ่ายเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็ย้อนไปคุยบ้าง ถ่ายรูปบ้าง โอเคนะฮะ อันนี้ดูวิวในออสโล สวยดีนะ วันนี้วันอาทิตย์ร้านค้าก็จะหยุดให้บริการนะฮะ ที่นอร์เวย์ทุกวันอาทิตย์เขาจะหยุดนะฮะ แต่มีบางร้านที่เปิดบ้างแหละ ร้านขายของกินเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าห้างร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ปิด วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยดูเงียบๆหน่อยนะฮะ เหมือนวันพักผ่อน อันนี้ก็ผมก็เดินเล่นอยู่ในเมืองนะฮะ วันอาทิตย์คนมันก็หยุดอะที่นี่เขาเป็นปกติเลยวันอาทิตย์เขาจะหยุดนะฮะ มีบางร้านเท่านั้นที่เปิดนะครับ ส่วนใหญ่ห้างร้านนี่ก็จะปิดหมดเลย ก็เหมือนกับว่าวันอาทิตย์เขาให้อยู่กับครอบครัวนะฮะ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปก็ อยู่ในเมืองกับนอกเมืองต่างกันยังไง ผมว่ามันคนแล้วแต่คนชอบนะ ในเมืองก็สีสัน นะ อย่างว่าในเมืองสีสันความบันเทิงมันก็เยอะกว่า ความวุ่นวายมันก็มีนะ ที่นี่วุ่นวายเหมือนกันเวลาเวลาปกตินะ แต่นอกเมืองก็อย่างว่าความสงบเรียบร้อย ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาฮะ ที่พัก ในเมืองกับข้างนอกก็มันก็แพงเหมือนกันทั้งคู่อะเลือกเอาว่าชอบอยู่แบบไหนฮะอยู่อ่าผมว่า ทำงานใกล้ที่ไหน พักที่นั่นดีกว่า สะดวกกว่าเยอะฮะ ก็ผมมีคำถามหลายอย่างนะฮะว่า มาทำงานนอร์เวย์นี่จะเป็นคนรวยไหมจะได้เงินเยอะไหมอะไรอย่างงี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าทำงานที่นอร์เวย์เงินได้เยอะฮะ แต่ถ้าเทียบกับการโดนหักภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ มันก็เหลือนิดเดียวใช่ไหมเราถ้าเราไปอยู่ที่อื่นที่ได้เงินเดือนเท่ากันแต่เสียภาษีน้อยกว่าหรือบางที่ก็เสียแทบไม่เสียเลยที่พักฟรีอะไรฟรีอย่างเงี้ยมันเหลือเงินเก็บมากกว่าถามว่าทำงานที่นี่รวยไหม ก็ตอบได้ไม่เต็มปากว่ารวยนะฮะเพราะว่าที่อื่นทำงานอาจจะได้มากกว่านี้แล้วก็แต่ถ้าถามเรื่องคุณภาพชีวิตดีกว่าไหมที่นี่คุณภาพชีวิตดีกว่าที่อื่นนะฮะหลายๆเรื่องสำหรับคนแบบมาจากเมืองไทยอะสมมุตินะมาทำงานที่นี่ เคยได้เงินเดือนต่ำหรืออะไรเงี้ยมาอยู่ที่นี่มันก็จะก้าวกระโดดไปเลยแต่ถ้าสำหรับคนที่ได้เงินเดือนสูงอยู่แล้วมาที่เนี่ยมันแทบไม่เห็นความต่างอือฮึ อย่างเราถ้ามีสตังค์อยู่บ้านเราเนี่ยอะแสนหนึ่งผมว่าอยู่บ้านไทยเราก็สบายนะแต่ถ้าคุณมีสตังค์อยู่เนี่ย แล้วโดนหักภาษีอีกอะพอเผลอคุณอยู่ที่เมืองไทยสบายกว่าอะตามนี้นะฮะเราไปคิดกันนะฮะ ต่อมาก็พูดถึงค่าราคาสินค้าการจับจ่ายที่ฮะผมมาอยู่ที่นี่ปีที่แล้วนะรู้ไหมปีเนี้ยสินค้าขึ้นไปประมาณเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบขึ้นแบบมหาศาลมากเลยผมว่าโอ้โคตรถูกจังหวะเลยอะมาจังหวะที่เขาขึ้นแบบเดี๋ยวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรของเขาอะฮะ ขึ้นจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันขึ้นเยอะไปสินค้าที่นี่เริ่มแพงฮะแพงแพงแบบเวอร์วังอลังการมาก ผมว่าเป็นเมืองที่ค่าใช้จ่ายตอนเนี้ย อาจจะไม่ balance กับค่าของซื้อนะเพราะว่าของมันขึ้นเร็วกว่าเงินเดือนดีกว่า ก็อันนี้แค่ผมเป็นแค่ข้อมูลเนาะข้อมูลผมก็พูดตรงๆนะว่าเออมันมันแพงขึ้นจริงๆแล้วก็ ข้าวของที่ใช้มาตอนเนี้ยมัน มันแพงแพงจนแบบบางคนเงินเดือนยังไม่ขึ้นเลยอะข้าวของขึ้นไปแล้ว สามสิบถึงยี่สิบ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างงี้ครับบางอย่างก็ไม่ได้บอกนะมันขึ้นเองเลยอย่างปลากระป๋องอะเมื่อครั้งที่แล้วผมมาใหม่ๆมันแค่สิบแปดโครนอะตอนนี้ยี่สิบสามโครนแล้วครับลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ยไม่ใช่ ก็ขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับก็ลองลองดูแค่ผมแค่บอกว่าเฮ้ยราคาสินค้าที่นี่มันเริ่มแพงขึ้นเฉยๆครับเป็นไว้ไว้เป็นข้อมูล อันนี้ผมก็อยู่ที่เส้นคาร์ลโยฮันนะเส้นที่ผมชอบเดินประจำอะเส้นในเมืองนั่นแหละก็เป็นเส้นเศรษฐกิจเส้นอะไรของเขาอะเหมือนแบบ ในเมืองออสโลที่นี่ความเจริญเนี่ย มันไม่ค่อยกระจุกอยู่ที่ออสโลอย่างเดียวนะฮะมันก็ความเจริญก็ ขยายไปตามเมืองทอมโซเบอร์เกนแถวนั้นเมืองก็สวยพอๆกันเลยนะฮะที่นี่ถึงจะเป็นเมืองหลวงแต่ก็ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอัดทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยนะฮะก็กระจายกระจายไปบ้างเพื่อความเจริญมันจะได้เท่าเทียมกันนะฮะ สังเกตด้วยกันว่าตึกสูงไม่ค่อยมีที่เนี่ย จะเน้นตึกอ่าไม่สูงมากแต่เน้นการใช้สอยแบบประหยัด ก็ถามว่าอยู่ตัวคนเดียวที่นี่มาแรกๆลำบากไหมจากประสบการณ์ผมนะลำบากมาคนเดียวแบบไม่มีรู้จักใครอะลำบากมากเลยคือ ไม่มีรถไม่มีที่พักต้องหาอะไรเองทุกอย่างก็คลิปที่ผ่านๆมาผมก็เคยอธิบายไปนะฮะ แต่มันจะลำบากแค่ช่วงต้นพอมันอยู่ตัวแล้วอะมันก็มันก็โอเคแหละแต่ว่าข้อดีของมันที่นี่คือการเดินทาง การเดินทางที่นี่ค่อนข้างจะสะดวกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะไรรถมันก็ถึงไงฮะมันก็ตัดค่าเรื่องเดินทางตอนเริ่มต้นไปได้คือว่าถ้าเราไม่มีถ้าเกิดการโดยสารที่นี่มันไม่ดีใช่ไหมเราก็ต้องมีรถต้องมีใบขับขี่แล้วโอ้โฮแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ใบขับขี่ได้รถใช่ไหมครับแต่ที่นี่รถเมล์รถบัสมันถึงกันหมดก็การเริ่มต้นมันก็ไม่ได้ยากมากเหมือนอะตอนผมเริ่มไปทำงานที่ระยองอย่างเงี้ย ถ้าผมไปเช่าห้องอยู่แล้วผมไม่มีรถเนี่ยผมไปทำงานไม่ได้นะ มันไม่มี <chuckles> มันไม่มีวิธีที่จะไปได้เลยอะจะรถแดงมอเตอร์ไซค์มันต้องมีแหละอะ แต่อยู่นี่มันสะดวกเราอยู่ตรงไหนก็ได้หาที่พักถูกๆแล้วเราก็เดินหน่อยก็ได้ เนี่ย อะพี่เสือไปหาพี่เสือกันเถอะ มาหาพี่เสือมาทุกครั้งผมก็ต้องมาหาพี่เสือแหละเพราะว่า ผมเคยพูดหลายครั้งว่าพี่เสือเนี่ยผมไปจับไข่เขาแต่เขาบอกแค่แค่จับลูบๆเฉยๆเพราะว่าใครที่มาจับอะจะมีโอกาสได้มานักท่องเที่ยวนะ จะมีโอกาสได้มาอีกผมได้ไปบีบไข่เขาไงเดี๋ยวให้ไปดูไข่เขานะ คือพี่เสืออย่าโกรธนะก็คือเขาคงจะโมโหอะ ก็เลย ผมไม่อยู่ยาวๆแล้วเนี่ยดูดูไข่ ผมไปเนี่ยความเชื่อเขาไปจับไข่จับอะไรเนี่ยมันก็จะไข่มันก็จะมันมันมันหน่อยแล้วใครมือบอนเอาอะไรไปเขียนเนี่ย ก็เนี่ยเขาเรียกว่า Oslo Tiger เนาะ ไป อันนี้ค้อน ทอหรือเปล่า ไม่ใช่เทพเจ้าทอใช่ไหม อ่าอ่าอ่า ไม่เกี่ยวกันแล้วแหละน่าจะเป็นเกี่ยวกับช่าง อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงที่ National Theater ดีกว่า ตรงนี้คนเริ่มมาละผมมาแต่เช้าแหละแต่ว่าช่วงนี้คนก็เริ่มโอ้ยกล้อง ช่วงนี้คนก็มาเริ่มมาช่วงนี้อากาศดีฮะที่นี่เออใช่เรื่องอากาศที่นี่ลืมพูดเลย ที่นี่มันจะเป็นแบบว่าถ้าวันไหนอากาศดีนะคุณจะเห็นคนนอร์เวย์ออกมาเต็มไปหมดเลย คือรู้สึกว่าเขารู้สึกเขาปรับสภาพกับอากาศเดี๋ยวเนี่ยมันจะมืดแล้วตอนนี้มันสว่างสว่างอยู่มันจะมีช่วงที่สว่างเที่ยงคืนใช่ไหมนอร์เวย์สว่างเที่ยงคืนแล้วก็ เหมือนกันพอเข้า winter มันจะกลับกันมันก็จะเป็นมืดเที่ยงคืน อะฮะพอมืดเที่ยงคืนปุ๊บเขาจะไม่ค่อยออกมาอย่างงี้นะเนี่ย อย่างมีแดดปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยคือนี่ต้องเช็คอากาศทุกวันดูพยากรณ์อากาศทุกวันเตรียมตัวทุกวันฝนตกบ้างหิมะตกบ้างลมแรงที่นี่จะต้องเช็คอากาศก่อนบ้านทุกวันนะฮะจนเขาติดเป็นนิสัยไงอุปกรณ์เสื้อผ้าต้องพร้อมร่มพกตลอดอะไรประมาณนี้ฮะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เขาไปเขาเตรียมพร้อมสภาพทุกอากาศนะฮะ เครื่องมือเขาเยอะมากของเล่นที่นี่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายเขาเยอะมากเลย ก็ใครมาก็ลองเช็คๆดูกันฮะ พระอาทิตย์มันย้อนศรพอดีเลยอ่ะ มันก็เลยเห็นมืดๆหน่อยนะ อันนี้บรรยากาศรอบๆที่โอเปร่าเฮาส์นะฮะ ศิลปกรรมที่นี่มันจะไม่อ่อนช้อยนะฮะถ้าคนมาอยู่ที่จะรู้สึกว่าศิลปกรรมที่นี่รู้สึกว่ามันจะแข็งๆกระด้างกระด้างประมาณนี้ฮะ มันจะไม่เหมือนตะตอนยอนหรือว่าเราฮะบ้านเขาจะแบบสตริงสตริงแข็งๆดูแข็งแรงนะฮะศิลปกรรมบ้านเขา ตึกก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเหลี่ยมๆ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะสไตล์เขานอร์ดิกเหลี่ยมๆแหลมๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตึก อันนี้ก็ตึกเก่านะฮะ โอเคไป ไปต่อ พูดถึงการขนส่งที่นี่นะตะกี้ผมก็พูดไปแล้วที่นี่มันเป็นตั๋ววันตั๋วตั๋วเดือน แล้วก็มีตั๋วชั่วคราวนะฮะ ก็การซื้อตั๋วก็สำหรับผมราคาผมไม่แพงนะเพราะราคามันมันซื้อครั้งเดียวอ่ะมันขึ้นได้ทั้งเรือรถแล้วก็ อ่าทุกอย่างอ่ะทุกอย่างในที่นี่ได้เลยก็ คุ้มนะซื้อครั้งเดียว อันนี้รวมเรือด้วยนะรวมทุกอย่างเลยเขาเรียกว่าตั๋วโซน ส่วนแท็กซี่ <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าโคตรแพง ขึ้นแท็กซี่ทีนี่แพงมากๆโอเคกลับบ้านกันดีกว่า อันนี้ผมอยู่ดัมเมียนนะผมแค่นั่งรถมาเที่ยวเฉยๆ อันนี้สถานีออสโลกลางนะฮะรถผมจะมาพอดีผมต้องรีบไปละโอเคฮะ คล้ายๆหัวลำโพงแล้วที่เนี่ยก็สวยๆดี อันนี้ผมก็มาลงเมืองที่ผมทำงานอยู่นะฮะ ก็มาซื้ออะไรกินที่ในเมืองแต่ที่ผมไม่ได้ซื้อของกินนะฮะ ที่นี่จะมีพวกร้านแขกนะแล้วเขาเปิดวันอาทิตย์อยู่ เดี๋ยวผมไปหาซื้ออะไรเข้าบ้านกัน ไม่มีอะไรกิน นี่ฮะร้านแขกที่ผมบอก เขาก็จะมีของขายวันอาทิตย์นะฮะ เปิดอยู่ไม่กี่ร้านในนี้ เดี๋ยวผมพาเดินเล่นแถวเมืองนี้ดีกว่า เป็นเมืองเล็กๆฮะ เมืองไม่มีอะไรมากมายเลย อันนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลาง center ของที่นี่ฮะ เดี๋ยวผมก็หาซื้อได้เข้าบ้านไปด้วย พูดถึงเรื่องการกินอาหารที่นี่ ตอนแรกผมมาผมก็พยายามกินเหมือนฝรั่งเขานะฮะ กินง่ายๆทำง่ายๆอาหารไทยไม่มีปัญหานะฮะ ที่นี่มีของครบทุกอย่าง ราคาก็แพง แต่ว่าเราก็สามารถจะหากินได้ถ้าเราอยากกินนะ บางอย่างมันนำเข้ามาราคามันก็แพง แต่ใช่ว่าหากินไม่ได้ มันมีทุกอย่างจริงๆอยู่เนี่ย ไม่ต่างกับไทยเลยฮะ ตอนแรกผมกินอาหารพวกขนมปงขนมปังเนี่ย แต่พอพวกไอ้อะไรนะ พวกแก๊งเมาคีลูกหมาป่า มาเมาฟรีลูกหมาป่ามาแม่งจัดอาหารไทยทุกอาทิตย์เลย ผมก็สบายเลยทีนี้มีคนทำอาหารให้กินส้มตำลาบซ่าน้ำงงน้ำเงี้ยว มีหมด เขาทำให้กินหมด ก็แต่ถ้าเขากลับไปแล้วก็คงกินขนมปังเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ยากฮะการกินการใช้ที่นี่อาหารเหมือนจะกินยากนะ แต่จริงๆพออยู่ไปอยู่มาเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ อยากกินอะไรเราก็ทำแค่ว่าสตรีทฟู้ดมันไม่มีเฉยๆ มีอร่อยหรือเปล่าไม่รู้บางบางพี่พี่คนไทยก็ทำอร่อยแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะมาตลอดบางทีเขาเป็น food truck ไงตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆคนก็ทำอร่อยเดี๋ยวผมพาไปเดินดูเล่นในเมืองนะอันนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะร้านก็จะปิดซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ในเมืองเดี๋ยวผมแค่เดินพาชมเมืองเล็กๆนี่ร้านตุ๊กตุ๊กร้านอาหารไทยในเมืองนี้น่าจะมีที่เดียวแล้วมั้งก็เป็นร้านอาหารไทยไม่เคยกินเหมือนกันว่าจะแวะมากินเห็นน้องๆมากินหลายคนละอันนี้ก็เป็นตัวเมืองที่เป็นพวกห้างสรรพสินค้าคอนโดอะไรของเขาแหละเมืองเล็กๆฮะแต่มันก็ดูดีอยู่นะความเจริญที่นี่มันไม่ได้กระจุกอยู่แค่เมืองหลวงไงอย่างที่เราไปออสโลมาใช่ปะอันนี้เรามาแถวนี้มันก็เนี่ยประมาณคล้ายๆกันแต่ว่าแค่มันตัวเมืองมันเล็กกว่าสวนสาธารณะก็มีเหมือนกันโอเคไปก็มาถึงสัตว์ <laughs> สัญลักษณ์หรืออะไรสักอย่างประจำถิ่นที่นี่นะฮะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมมาแรกๆที่ทำงานผมจะมีอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้มันเหมือนเอเลี่ยนแต่ก็ไม่ใช่เป็นไม้สีแดงนะเนี่ยสวยดีลืมผมก็ลืมพูดเรื่องงานไปเนาะการทำงานที่เนี่ยผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะผมสัญญาระยะยาวทำได้ถึงอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะก็ทำได้ยาวๆอยู่ที่เราจะทำไม่ทำแค่นั้นนะฮะการทำงานที่นี่ก็ค่อนข้างอ่าขอขอพูดสั้นๆแล้วกันว่าผมโอเคกับการทำงานที่นี่มากเรื่องเวลาแต่ว่าจะถาม detail ไปเดี๋ยวผมต้องแยกไปอีกคลิปนึงเคยเคยพูดมาประมาณคลิปสองคลิปแล้วว่าเรื่องงานเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่ไม่มีสัญญาอ่ะอย่างผมเป็นวีซ่าทำงานใช่ไหมฮะแต่ถ้าอย่างคนที่แบบติดตามสามีมาอย่างเงี้ยการจะทำงานได้เขาก็ต้องเรียนในระดับภาษาให้ระดับ เอ สอง ก่อนนะฮะถึงจะทำงานได้แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากทางรัฐบาลเขาก็จะหางานให้ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่านะฮะ ก็มันก็สนับสนุนการทำงานแหละคนที่นี่เขาอยากให้ทำงานหมดเลยเพราะคนมันน้อยทุกคนก็อยากให้แบบแต่งานหายากที่นี่เห็นเห็นอะไรเขาว่างานหายากมากงานที่เราอยากทำอาจจะ ต้องแข่งขันสูงหน่อย โอเคนะฮะ วันอาทิตย์ก็จะเงียบๆอย่างนี้นะฮะ ก็ได้ว่าจะทำซุกี้ ได้พริก ได้ลูกชิ้นได้อะไรมามีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม ก็ไม่รู้กินอะไรกินซุกี้แล้วกันร้อนๆโอเค กลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ผมก็ลงมาสถานีที่ดัมเมียนนะฮะบ้านที่ผมอยู่ก็หาเรื่องอะไรอีกอะ อ่าเรื่องอ่าใช่ใช่เรื่องครอบครัวเรื่องลูกกับเมียใช่ไหมฮะตอนที่ผมพูดที่คลิปแรกนู้นเลยตั้งแต่มาว่าจะพาลูกกับเมียมาด้วย ตอนแรกว่าจะมาต้นปีนะแต่
มาจิมาช่วยจัดของหน่อยแล้ว
ตัวลูกเขาขอเรียนจบป สี่ ก่อนเขาอยากเออคุยกับเพื่อนๆที่ไทยก่อนเอออยากให้มันจบเป็นหลักสูตรไปแล้วค่อยมาก็คงจะน่าจะกลางปีหน้านะฮะ
มันไม่มา
เอกสารก็เริ่มทำเริ่มศึกษาละ
มาช่วยกันจัดของแล้ว
ข้อมูลการเขาอะไรอะ การหาโรงเรียนการเอาแฟนมาการเอามาหลายๆอย่างเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาดูก็ไม่ได้ยากก็แต่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็เคยไม่เคยทำเหมือนกันเดี๋ยวไปทำ ดูว่ามันยากแค่ไหน โอเค ก็ท้ายคลิปนะฮะก็ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะอันนี้แค่ปีเดียว ผมก็มีตัวต่อไปต่อไปอ่ะก็คือผมเคยบอกตั้งแต่แรกว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็กลับไทยก็ตอนนี้ก็อยู่ครบหนึ่งปีแล้วก็อยู่ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปรับตัวเล็กๆน้อยๆ ต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรที่ผมบอกครอบครัวใบขับขี่บ้านจะซื้อหรือจะเช่าหรือจะย้ายไปอยู่ที่อื่นปีหน้าผมต้องย้ายห้องอยู่แล้วเพราะบ้านคุณยายห้องเล็กมากอยู่แบบน้อยไม่ได้ก็เดี๋ยว การเช่าบ้านที่เนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยๆเป็น story ผมไปเรื่อยๆผมก็ย้อนกลับมาดูด้วยอะไรด้วยนะฮะโอเคฮะ ก็ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะฮะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ